พวกเรายังมี ชีวิตขอให้ตั้งจิตตั้งใจ ไม่ควรประมาทเพลิดเพลินมัวเมา เร่งความภาคความเพียรไม่ใช่ว่าเออ อยู่ไปให้มันหมดวันหมดเวลา ไม่ต้องไปทำความภาคความเพียรอันนั้นเรียกว่าประมาท อยู่แบบคนประมาทประมาทเพลิดเพลิน ก็ต้องเพียรตั้งใจระลึกพุทโธพุทโธ คือทำอะไรทุกอย่าง ให้เป็นประโยชน์ตน ประโยชน์ตนก็ดีแหละศีลให้รักษาบำเพ็ญภาวนาให้มากๆ พวกเราอยู่มี เรียกว่า มีประโยชน์ทำประโยชน์ให้แก่ตนได้บริบูรณ์ ประโยชน์ตนแล้วกับประโยชน์ผู้อื่นก็อย่างนี้แหละผู้ที่มา บำเพ็ญช่วยกันแนะนำตักเตือนว่ากล่าว และทุกท่านก็ควรจะพยายามทำตาม และไปเป็นผู้ที่เจริญจริงๆแต่ถ้าเป็นคนว่าอยากสอนยาก มีมากแหละแต่ว่าก็ไม่มี เหมือนไม่มี เพราะไม่ได้ประโยชน์ในการประพฤติปฏิบัติ ก็ยังไม่ขจัดกิเลสไม่ขจัดเอาแต่กิเลสเพิ่มเข้าไปเอาแต่ สิ่งที่ ไม่มีสาระ อะไรที่ไม่มีสาระ จิตที่พวกเรา ไม่มีสตินั่นแหละไปทำสิ่งที่ไม่ประโยชน์คิดโน่นคิดนี่ ฟุ้งซ่านปรุงแต่งคิด เรื่องอดีตบางทีก็ไปเรื่องอนาคตไม่กำหนดอยู่ปัจจุบันกำหนดจิตของเรานี่แหละที่จะได้อานิสงส์ ได้แบบชนิดว่า แต่ก่อนนี้ไม่ศรัทธาพอมาพิจารณากายทุกวันทุกวันมีสติ เป็นไปในกายสบายใจเพิ่มมีปัญญาศรัทธา ก็เกิดศรัทธาเชื่อมั่นในคุณพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แต่ก่อนนี้หลงมันทั้งวัน หลงไหลไปตาม อำนาจ ของกิเลสทะเยอทะยานอยากมากๆเมื่อมีสติดีก็ไม่มีละทีนี้ ไม่ได้ไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาทะเยอทะยานอยากไม่มี ชำระตัวเองให้สะอาดให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใสรักษาจิตรักษาใจ กายก็เรียบร้อยวาจาก็เรียบร้อยก็ถือว่า เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์จิตใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวก็เป็นสมาธิปัญญารอบรู้ในกองสังขาร ก็มาพิจารณา ความไม่เที่ยงเกิดดับเกิดดับทั้งวัน ที่ว่าเคยทุกข์ก็หายทุกข์เลยเนี่ยไม่ทุกข์เลย ที่ไปคนโกรธมากๆก็บรรเทาเบาไป ไม่ถือทิฏฐิมานะไม่ เอาแล้วมีตละสักกายทิฏฐิถือว่ากูว่ากู ถือว่าตัวว่าตนก็ไม่เอา ไม่มัวเมาในลาภสักการะ เปลี่ยนเป็นคนละคนละแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยจะเอาอยู่นั่นแหละเอามากๆเท่าไรไม่อิ่มเท่าไรไม่พอ ขอให้ได้ ไหวมันทั้งวันเหนื่อย บางคนไปจนตายไปหาทรัพย์ หมดเรี่ยวหมดแรงไป ฟึบไปเลย พวกที่ไปขายลอตเตอรี่ตายกัน เออเป็นลมตาย อันนี้ชีวิตที่ว่า มาปฏิบัติภาวนา เอา จิตของเราไม่ให้ปรุงไม่ให้ฟุ้ง ไม่ให้เป็นไปตามสัญญาอารมณ์ส่วนมากคน จะต้องคิดไปถึงเรื่องอดีตแต่นี่เราไม่ได้ไปเอาอยู่ปัจจุบันตลอด รู้อยู่ปัจจุบันเห็นอยู่ปัจจุบันพิจารณากายสติเป็นไปในกาย รู้ว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดมันดับอย่างนี้นะมันก็แตกก็ตายให้เห็นชัดเจน ไม่มีวันไหนที่เราบังคับไม่ให้มันเจ็บมันเจ็บทุกวัน มันปวดมันทุกข์ทรมาน ธาตุขันธ์ร่างกาย โอ้ทุกคนนะหวงทั้งนั้นนะ เพราะว่าเป็นตัวกูตัวกูเนี่ยนะสำคัญเหลือเกินใครพูดอะไรนิดหน่อยไม่ได้โกรธ เพราะมันหึงมันหวงว่าเป็นตัวกูตัวเขาตัวเรา มายึดตัวนี้แหละที่ว่าทำไมต้องเป็นทุกข์ก็เพราะว่าเรามา มีทิฏฐิถือตนถือตัวถือเขาถือเรา ถ้ามันไม่ใช่แล้ว ก็ไม่ได้มาเอานี่เรามาแก้กันอยู่เดี๋ยวนี้นะแก้จิตแก้ใจแก้ไม่ให้มายึดมัวเมาในธาตุในขันธ์ ว่าเอาเป็นตัวตนหัวเขาตัวเรา ส่วนมากพูดกันไม่รู้เรื่องเอาละ มีแต่ยึดเอา บางคนก็ พูดอะไรก็ มองในแง่ว่า คนนู้นว่าคนนี้ด่าอะไรสารพัดละ ทิฏฐิ ถือกูถือเขาถือเราเลยทุกข์หนัก แต่ว่ามาแก้เนี่ยไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะทีนี้ ไม่ได้ไปยึด ไม่ได้ไปถือว่าตัวเขาตัวเราเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ ดินอีกหน่อยมันก็สภาพอันนี้มันก็ไปแล้วทุกวันก็ลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ สภาพธรรมชาติให้เห็นแน่นอนชัดเจนมาก ไม่ได้มีอะไรที่ใครจะบังคับให้ไม่ให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ ไม่อยากให้มันเป็นมันก็เป็นไม่อยากให้เจ็บมันก็เจ็บไม่อยากให้แก่มันก็แก่ พยาธิหรือว่ามรณะนี่คือตายเลยนะ มรณัง มรณังสุเวมรณังสุเวตาย ไม่มีใครพ้นได้ นี่แหละที่ว่าเอ๊ะทำไม สมัยก่อนก็ เพลิดเพลินอะเมาทั้งวันทั้งวันมันเป็นเด็กเป็นเล็ก แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เมาอะไรละมันเห็นโทษเห็นภัย มันก็มีแต่ทุกข์ ไม่รู้แหละร่างกายธาตุขันธ์อันนี้ แต่ก่อนตาก็พอมองเห็นอะไรชัดเจนดีหูก็ดีตาก็ดี ฟันก็ดีเดี๋ยวนี้เอาละทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว ถึงจะทำยังไงแก้ยังไงมันก็ไม่ดี สภาพอันนี้เรียกว่ามัน เป็นสิ่งที่เราบังคับไม่ได้ตามปรารถนาบังคับไม่ให้เจ็บมันบังคับไม่ได้เอายาอะไรมาป้องกันดีที่สุดเอา เอามาเดี๋ยวก็ไม่ได้รักษาไม่ได้ เรื่องเจ็บก็เจ็บของมัน สภาพที่แก่ก็แก่ไป พวกที่เขาเอาบำรุงยารักษาดีๆมาขนาดไหนก็ไม่ได้มีรักษาให้ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่มีมันก็เป็นสภาพถ้า ธรรมชาติ แปรปรวนไปอยู่ทุกขณะ นี่ก็เห็นกันชัดเจนนะว่าเออ ไม่มี ที่จะฝืนธรรมชาติธรรมะ ต้องเป็นไป ในสิ่งที่เราไม่ปรารถนาก็เกิดขึ้น สิ่งที่เราปรารถนาเราอยากให้ได้อย่างนั้นต้องให้เป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ อันนี้เรียกว่าอยู่กับ หลักธรรมชาติ ต้อง ไม่ยึดไม่ติดจิตไม่ได้มาถือเอา ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเขาเป็นเรา เราก็ไม่มัวไม่เมาเอาบุญ บุญเกิดจากอะไรอ้าวให้รู้ว่าบุญเกิดจากรักษาศีล ให้ทานบำเพ็ญภาวนา มาประพฤติปฏิบัติขัดเกลาเอาชนะกิเลส แต่ก่อนนี่โอ้โลภมากมากมากเลยล่ะ โกรธก็โกรธมันทั้งวัน หลงก็หลงอยู่งั้นแหละทั้งวันเดี๋ยวนี้พวกเราท่านทั้งหลายมาฝึกหัดดัดนิสัย ตั้งใจ ระลึกพุทโธพุทโธในเดียว ทำสติให้ดีให้ภาวนา ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งวัน เปลี่ยนมาเป็นว่าเออ เอาสรณะเอาธรรมะเอา พระอริยสงฆ์สาวกเป็นสรณะที่พึ่ง ไม่เอาแล้วเรื่องที่มัน พาให้ตกนรกทำให้ตกเป็นเปรตเป็นโสกายสัตว์เดรัจฉานไปทุกข์ทรมานเปลี่ยนไม่เอาแล้ว เอาสิ่งที่จะนำพาให้ไป พ้นจากทุกข์ ให้เห็นชัดเจนว่าเราพ้นละไม่ได้ไปตามกิเลส คือไม่ทะเยอทะยานมากๆอยากได้โน่นอยากได้นี่อยากจะมีโน่นไปนี่อยากไปโน่นไปนี่ จิตเราเปลี่ยนเป็นว่าเออวางจากความละโมบโลภ หรือว่าความโกรธที่เคยมี จิตที่เคยฟุ้งซ่าน มันไม่มีเลยทีนี้ฟุ้งไปทำอะไรไม่ฟุ้ง ไม่ปรุง ไม่แต่งเรื่องวัน ที่ผ่านมาแล้วอดีตที่ผ่านแล้วก็แปลอนาคตยังไม่มาถึงไม่ ต้องไปคิดไป อดีตอนาคตไม่เอากำหนดอยู่ปัจจุบันปัจจุบันเดี๋ยวนี้แหละที่ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ระลึกพุทโธพุทโธไป ใจแน่วแน่นิ่งอยู่อารมณ์เดียว คือไม่เกี่ยวกันละเรื่องที่ ที่เราเคยผ่านแล้วถือว่า ก็เอามาคิดทำไม ใจเราคิดไปเรื่องนั้นไม่ได้ อานิสงส์เท่าระลึกพุทโธเราก็ต้องระลึกพุทโธพุทโธไปเอาพุทโธเป็นสุข ถ้าไปเอาอารมณ์สัญญาอารมณ์ฟุ้งซ่านปรุงแต่ง นั่นก็เป็นทุกข์ถ้าต้องการความสุขพวกเราต้องการความสุขกันนั่นแหละที่มาเนี่ย ก็ต้องระลึกพุทโธพุทโธ ไม่อยากจะเอาความ ทุกข์ที่มาแผดเผาเรียกว่าไฟไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ ไฟแล้วมันพาให้แผดให้เผาหัวใจทุกคนเล่าร้อน เราก็เห็น ชัดเจนทุกวันทุกวัน คือไม่ไปตามแล้ว เลิกละลด งด ก็ทำกรรมชั่วคือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แท้ๆจริง ประโยชน์แท้จริง ก็ขอให้ทุกท่านเข้าใจว่าอ๋อศีลยิ่งเนี่ยประโยชน์แท้จริงศีลยิ่งสมาธิยิ่ง ปัญญายิ่งวิมุตติญาณทัศนะสาระสาระสำคัญของพระพุทธศาสนา คือเราต้องวิมุตติหลุดพ้นออกจากก้อนทุกข์กองทุกข์อันนี้ มันอยู่นี่มันก็ทุกข์อยู่นี่แหละหลงอยู่นี่มันก็หลงทุกข์ไป นี่แหละถึงว่าหลุดพ้นจากทุกกองในกองทุกก้อนทุกกองทุกกองกิเลสแล้วก็ จะได้เห็นนะโอ้ชัดเจน ที่มันเป็นทุกข์มากๆไม่มีแล้วทีนี้ จิตบริสุทธิ์สะอาดปราศจากโทษ วันๆไม่โกรธไม่โลภไม่เอาอะไร ความหลงไม่มี เลยมีแต่ดีบริบูรณ์ เต็มหัวใจ ใจสุขแล้ว เรียกว่าเป็นสุขอย่างยิ่ง ที่มีศีล บริสุทธิ์อย่างยิ่งสมาธิอย่างยิ่งปัญญาอย่างยิ่ง อันนี้แหละท่านทั้งหลายที่มาบำเพ็ญอยู่เดี๋ยวนี้จิตมุ่ง ออกจากก้อนทุกข์กองทุกข์ไปได้ นี่มันทุกข์ ไม่ใช่ท่านจะว่ามันจะต้องได้สุขได้บางคนโอ้เห็นแล้วสลดเหมือนกันโอ้ขอพระเจ้า ได้มาเกิดอย่างนั้นอย่างนี้โอ้เกิด ได้มา เกิดเป็นมนุษย์ อย่างนั้นอย่างนี้ปรารถนาโธ่เป็นอะไรทุกอย่างให้รู้เลยว่าการเกิดแค่คิดเกิดคิดอะไรคิดนั่นคิดบ้านก็ทุกข์หนักแล้ว ตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าให้ขอให้พ้นจากทุกข์ อย่าได้มาทุกข์เกิดทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตาย ไม่มีหรอกใครที่มาเกิดแล้วจะได้รับความ สุขที่แท้จริงยากเกิดแล้วทุกข์หนักเข้าไป เราต้องแก้ให้มันบริสุทธิ์ อย่าไปท้อแท้อย่าอ่อนแออย่าถอย อย่าน้อยเนื้อต่ำใจว่าเราบุญน้อยวาสนาน้อย ทำจริง ได้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะจริง พ้นทุกข์จริงแน่นอนพวกท่านอย่าท้ออย่าถอย ไม่มีคำว่าน้อยวาสนา ดีได้ทุกวันทำได้ทุกวัน ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ อันนี้แหละบำเพ็ญให้เห็นชัดเจน เรื่องบุญกุศลนี่ไม่ใช่ว่าคนโน้นมาทำให้คนนี้มาทำให้ พวกเราท่านทั้งหลายนี่แหละทำเอง ได้รับผลดี ไม่มีอะไรมาเป็นเครื่อง ปิดกั้นไม่มี ถ้าเรา เพียรตั้งใจดี พ้นทุกข์ได้เพราะความภาคความเพียรแน่นอนท่านทั้ง เดี๋ยวนี้เราอ่อนแอท้อถอยท้อแท้น้อยเนื้อต่ำใจบางทีคิดไปว่าโอ้ยบุญน้อยวาสนาน้อย บางทีก็ไม่ทำก็เลยมีแต่นอนนอนไม่ไหวแล้ว ขอให้ตั้งว่าเออเอาละ การบำเพ็ญไม่ต้องไปเห็น แกหลับแกนอนเห็นแกปากแกท้องเห็นแกพูดแกคุยกัน ส่วนมากคนจะเป็นอย่างนั้นแหละคุยกัน มีแต่คุยมีแต่คุกคีกันก็เลยไม่มีความสงบ ถ้าท่านไม่คุกคีกันนะรับรองท่านสบาย ถ้า เชื่อมั่นในคุณพระเจ้าเชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนเชื่อมั่นในพระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าแล้ว สิ่งที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดสิ่งที่เกิดแล้วก็เจริญรุ่งเรือง คือเห็นเลยแล้วโอ้ดีนะ แต่ก่อนเราก็ไม่รู้เลยบาปเป็นยังไงบุญเป็นยังไง กุศลอยู่ที่ไหนยังไม่เคยรู้อกุศลอยู่ตรงไหนไม่รู้ตอนนี้ รู้ชัดเจนว่าอ๋อไม่ได้อยู่ไกลอยู่ที่ใจของเรา กุศลก็อยู่นี่บุญกุศลก็อยู่นี่ บาปทั้งหลายก็อยู่นี่แหละ ไม่ใช่ว่าคนอื่นมาทำให้เราตกนรกคนตัวเรา ตัวเราท่านทั้งหลายตัวเราเองทำให้ตก เหมือนกับเราอยู่กันแบบมี ภาระอันหนัก เราก็หนักอกหนักใจ แต่ถ้าไม่มีภาระ ก็สบายอกสบายใจ คือไม่มีแหละเรื่องทุกข์ก็ไม่เอาไม่มัวเมาในเรื่องทุกข์ พยายามขจัดตัด ความกังวล กังวลในเรื่องงานเรื่องการกังวลในเรื่องภาระ เอาชนะความโลภเอาชนะความโกรธความหลงของเราใจก็เบาไป เออนั่นแหละเป็นสิ่งที่ให้เราท่านทั้งหลาย ได้รับความ เจริญ รู้อรรถรู้ธรรม รู้ยิ่งเห็นจริงในสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่แหละที่ว่าธรรม รู้จริงเห็นจริงจริงก็คือ นี่แหละ ตามธรรมชาติที่มันเกิด ความแก่ก็เห็นชัดเจนเจ็บก็เห็น แก่เจ็บตายเนี่ยเป็นหนีไม่พ้นอยู่แล้วทุกท่านทุกคนไม่ว่าเด็กว่าเล็กว่านุ่มว่าสาวว่าเฒ่าว่าแก่ ก็ไปอย่างเดียวกันทั้งนั้นนี่ไม่มีใครหนีพ้นเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่าน จงตั้งใจ อย่าได้คิดว่าตนเองยัง ไม่เฒ่าไม่แก่ไม่ได้ทำ โอ้ยจะไปรอให้แก่ก็เอาอีกแล้วแก่แล้วเดินไม่ไหวไปวัดไม่ได้นั่น มันเป็นขนาดที่ว่า ขนาด ช่วยตัวเองไม่ได้ก็นั่นนะแล้วจะเป็นยังไงไม่ไปเลยทีนี้ แต่ตอนนี้มันไปได้มาได้รีบเร่งทำความดีสั่งสมบุญบารมีให้อินทรีย์แก่กล้า สัตทินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ทั้งห้าเป็นสิ่งที่ นำพาเป็นพละเป็นพลังเป็นกำลัง ถอดถอนก่อนทุกกองทุกกองกิเลสก็ว่าได้ แต่พวกเรานะส่วนมากเอาละเอาแต่ ผิดผิดคิดชั่วชั่วไป ไม่ละอายบาปไม่กลัวบาปไม่สะดุ้งกลัวต่อบาปกายก็หยาบหยาบวาจาก็หยาบหยาบ ใจก็เป็นก็บาปไปทำบาปทำกรรมชั่วไปนั่นน่ะ ทำให้จิตของเราเศร้าหมองตลอดเวลานั่นเกิดมาเรียกว่าอาภัพละ อาภัพอับจนจนจิตจนใจจนสติจนปัญญา แทนที่จะมีความรู้ความฉลาด รู้เท่าเอาทันมีสติ ระลึกรู้ตัวอยู่สม่ำเสมอไม่เผลอทั้งวันนั่นแหละนะ ที่จะได้เป็นผู้พ้นทุกข์ เดี๋ยวนี้เราก็ทุกข์อยู่นั่นแหละ หาความสุขที่แท้จริงนิดหนึ่งก็ไม่ได้ นี่แหละถึงว่าต้องละอายบาปบ้างกลัวบาปบ้างสะดุ้งกลัวต่อบาปบ้าง แล้วก็พยายามงดลดละ เพียรตั้งใจเอาชนะกิเลสตัณหา มนทิฏฐิความเห็นผิดคิดว่าบาปไม่มีบุญไม่มี เราก็พยายามแก้จริตของตัวเองก็รู้อยู่ว่ามันโกรธชอบโกรธชอบ มันมันก็ไม่มีใครชอบถ้าเราชอบแล้วมันก็พาให้ตกนรก เป็นคนทุกข์ใจ เพราะเราโกรธเป็นนิสัย โลภมากๆก็ทุกข์เหมือนกันนะเป็นทุกข์อยากได้อยากได้ไม่ได้ก็เป็นทุกข์หนัก หลงก็ทุกข์หนักเพราะฉะนั้นขอให้รู้จักวิธี แก้จริตของตนโดยวิธี ไม่ยากง่ายๆมีสติระลึกรู้ตัวอยู่ตลอด ให้ระลึกรู้ตัวไม่ให้เผลอ ไปไหนมาไหนเดินมาเดินมาคุยพูดอะไรรักษาสำรวมกายวาจาเรียบร้อย นั่นแหละท่านก็จะได้รับความสุข ปรารถนาสิ่งใด สวรรค์สมบัติก็ดีนิพพานสมบัติก็ดีก็ขอให้ทุกท่านจง ได้สมดังที่ปรารถนาทุกท่านเทอญ